วัดยายร่ม สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2365 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2478 ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ งานแกะสลักไม้แบบล้านนา แทนภาพจิตรกรรมฝาผนัง อุโบสถชั้นบน หลวงพ่อพุ่ม พระพุทธบาทจำลอง พระประธาน มณฑป ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ศาลาทำบุญไหว้พระ ศาลาพระพุทธเมตตา พระชีวกะ ศาลาท้าวเวสสุวรรณ กุฏิสงฆ์ หอระฆัง ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ